สวัสดีครับ วันนี้เรามา คุยกันเรื่องดวงของชาวราศีพิจิกปี 2568 กันดีกว่านะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมาดูกันว่ามีแนวโน้ม มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง ตามหลักโหราศาสตร์เลยนะครับ เป้าหมายก็คือดูภาพรวม โอกาส ความท้าทาย แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ที่ข้อมูลนี้ให้มา ดูเหมือนว่าปี 2568 นี่สำหรับชาวพิจิก น่าจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจังหวะสำคัญสำคัญเข้ามา โดยเฉพาะดาวพฤหัสนี่เห็นว่ามีอิทธิพลเด่นเลย
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วดาวพฤหัสหรือเลข 5 เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่เราดูคือช่วงต้นปีไปจนถึง 13 พฤษภา ดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีพฤษภซึ่งตรงนั้นเป็นภพปัตตนิค่ะ เกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนเลยค่ะ
อ๋อ ปัตตานิ
ค่ะ ก็เลยชี้ว่าแนวโน้มดีมากเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะมีเริ่มต้นใหม่ หรือพัฒนาของเดิมให้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องสัญญาข้อตกลงทางธุรกิจด้วยค่ะ
โอ้โห ต้นปีนี้เรื่องคนเรื่องหุ้นส่วนเด่นเลยนะครับ แล้วพอพ้นช่วงนี้ไปล่ะครับ กลางปีเป็นไงต่อ
ค่ะ พอเลย 13 พฤษภาไปนะคะ ถึงช่วง 2 ตุลา ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีมิถุน อันนี้สิคะคือตามข้อมูลเขาว่าเป็นภพมรณะเลยนะ
มรณะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ หรือเรื่องมรดกอะไรแบบนั้นเข้ามาต้องระวังนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินหรือการตัดสินใจสำคัญสำคัญนะคะ
การเปลี่ยนแปลงนี้น่าจะเป็นธีมหลักเลยไหมครับเนี่ย พอพ้นช่วงกลางปีไปแล้วดีขึ้นไหมครับ
ก็มีส่วนค่ะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะ เพราะพอหลัง 2 ตุลาไปจนถึง 23 ธันวา ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพสุภะอันนี้ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องความเจริญ การสนับสนุน
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ช่วงนี้จังหวะดีมาก มีเกณฑ์ได้โอกาสดีๆ ผู้ใหญ่ช่วย หรืออาจจะเรื่องเรียนต่อ เรื่องต่างประเทศ การงานก็ก้าวหน้าได้ค่ะ
ดีเลยครับ แสดงว่าปลายปีมีเรื่องดีๆ รออยู่ แต่เหมือนจะยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีถอยหลังด้วย
อืม ใช่ค่ะ คือช่วงปลายปีสุดๆ เลยตั้งแต่ 23 ธันวาเป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะถอยกลับไปราศีมิถุนอีกรอบหนึ่ง ก็คือภพมรณะเดิม อาจจะต้องกลับมาจัดการปัญหาเก่าๆ เรื่องมรดกหรือเรื่องที่เปลี่ยนไปช่วงกลางปีนะคะ ให้มันเรียบร้อยไป
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นวัฏจักรที่ต้องเจอเลยนะเนี่ย ทีนี้ถ้าเป็นดาวเสาร์ล่ะครับ เลข7ดาวเสาร์นี่ปกติจะเกี่ยวกับเรื่องหนักๆ ความรับผิดชอบโครงสร้างใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ดาวเสาร์นี่จะเน้นเรื่องความมั่นคง ความรับผิดชอบ จากข้อมูลนะคะ ช่วงต้นปีถึง 19 พฤษภา แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือ 23 สิงหาถึง 15 พฤศจิกา ดาวเสาร์จะอยู่ในราศีกุมภพพันธุนะคะ
พันธุ ครอบครัวบ้านใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก็จะเน้นเรื่องในบ้าน การปรับปรุงที่อยู่ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว มีความสุขในบ้านดีค่ะ แต่ช่วงที่2ที่กลับมาเนี่ย อาจจะต้องเคลียร์เรื่องเก่าๆในบ้านที่ค้างอยู่
แล้วช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายราศีล่ะครับ พฤษภาถึงสิงหา
ค่ะ ช่วง 19 พฤษภาถึง 23 สิงหา ดาวเสาร์จะย้ายเข้าราศีมีน ซึ่งเป็นภพปุตตะ
ปุตตะ ลูกหลาน โปรเจกต์ใหม่
การที่ดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเริ่มอะไรใหม่ๆ มีรักที่สดใสแต่มันก็มาพร้อมภาระความรับผิดชอบที่ต้องดูแลจริงจังไม่ใช่แค่สนุกสนุกนะคะ แล้วก็จะกลับมามีนอีกทีหลังกุมภาปี 69 โน่นเลยค่ะ
ครับผม แล้วดาวราหูเลข8ล่ะครับ มีผลยังไงบ้างครับ
ราหูนะคะ จากข้อมูลคืออยู่ราศีกุมภพพันธุทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็มีช่วงที่อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วย
อ๋อ อยู่เรือนเดียวกับเสาเลย
ใช่ค่ะ การที่ราหูอยู่ตรงนี้ก็จะส่งเสริมเรื่องไอเดียแปลกใหม่ ความคิดสร้างสรรค์เรื่องบ้าน ครอบครัว แต่ก็ต้องระวังนิดนึงคือ ราหูอาจทำให้ตัดสินใจเร็วไป หรือมีความขัดแย้งในบ้านได้ง่าย โดยเฉพาะถ้าช่วงที่เสาร์อยู่ด้วยเนี่ย ความรับผิดชอบเรื่องครอบครัวจะยิ่งหนักขึ้นค่ะ
โห ฟังดูแล้วปี 68 ของพิจิกนี่มีหลายเรื่องให้ต้องดูเลยนะครับ ทั้งคนเงินงานครอบครัวนี่ก็เหมือนจะสำคัญตลอดปีเลย ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับ
ก็ถ้าให้สรุปนะคะ งานนี่ต้นปีดีเรื่องหุ้นส่วน กลางปีอาจต้องปรับตัวหน่อย ปลายปีมีผู้ใหญ่ช่วยค่ะ ส่วนเงิน กลางปีต้องระวังสุดๆเลย แต่ปลายปีก็มีลุ้นนะคะ อาจจะได้การสนับสนุน
ครับครับ
ความรักก็ต้นปีดี ช่วงดาวเสาร์เข้าปุตตะ พฤษภาถึงสิงหานั่นแหละค่ะ อาจจะมีรักใหม่ๆ แต่ก็มีความรับผิดชอบตามมาด้วยนะ สุขภาพกายโอเค แต่ใจนี่ต้องดูแลช่วงกลางปีนิดนึงค่ะ ที่มันอาจจะมีความไม่แน่นอนเยอะหน่อย
อืม ในข้อมูลเห็นมีพูดถึงอัญมณีด้วยใช่ไหมครับ พอจะแนะนำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อใช่ค่ะ มีแนะนำนิดหน่อย อย่างโทแพสสีเหลือง เขาว่าช่วยเรื่องปัญญาโชคลาภหรือโกเมน อันนี้เป็นหินประจำราศีอยู่แล้ว ช่วยเรื่องพลัง ความกล้าค่ะ แล้วก็อเมทิสช่วยเรื่องความสงบการตัดสินใจประมาณนี้ค่ะ
แต่ข้อมูลก็ย้ำว่าไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ เรื่องอัญมณี
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลย คือข้อมูลย้ำว่าอัญมณีเป็นแค่ส่วนเสริม เป็นกำลังใจหรือเตือนสติเฉยๆ สิ่งสำคัญที่สุดจริงๆ ก็คือ สติ การกระทำที่ดี แล้วก็การพัฒนาตัวเองของเรานี่แหละค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปว่าปี 68 ของชาวพิจิกนี่ก็คือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ มีทั้งโอกาสดีๆ เรื่องความสัมพันธ์ การงาน การสนับสนุน แต่ก็ต้องรอบคอบมากๆ โดยเฉพาะกลางปี แล้วก็เรื่องครอบครัวนี้น่าสนใจตลอดปีเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า ข้อมูลดวงดาวมันก็บอกแนวโน้มไปทางหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจการใช้ชีวิตอย่างมีสติของเราเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดเสมอเนาะ
จริงครับ
การที่เราเห็นภาพพวกนี้แล้วเนี่ยอาจจะช่วยให้เราแบบว่าเตรียมตัวได้ดีขึ้นหรือเปล่า คือไม่ใช่แค่รอรับ แต่เอาไปวางแผนต่อยอดหรือรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา ทั้งดีทั้งร้ายนะคะ